ความรักของคุณกับเขาจะพัฒนาไปในทิศทางไหน มาให้ไพ่เล่าเรื่องกันครับ ไพ่ใบแรก ขึ้นมาว่า ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ เริ่มด้วยความหวัง ความฝัน และพลังบวก มีแสงสว่างนำทาง แม้เคยเจ็บปวดมาก่อน แต่คุณยังเชื่อว่ารักครั้งนี้มีโอกาส ใบที่สองขึ้นมาว่า เขาหรือคุณ กำลังเริ่มเปิดใจ เสนอความรู้สึกอย่างอ่อนโยน อาจเริ่มชัดเจนมากขึ้นว่าความรักครั้งนี้ไม่ใช่แค่ฝัน แต่กำลังกลายเป็นความจริงที่สวยงาม ใบที่สามขึ้นมาว่า แต่ระวังนะ ความสัมพันธ์นี้อาจเจอความลังเลหรือความไม่แน่ใจ มีหลายทางเลือกหรือสิ่งล่อใจเข้ามา คำแนะนำคือฟังหัวใจตัวเองให้ดี แล้วเลือกสิ่งที่ใช่จริงๆ สรุปความรัก ของคุณมีพลัง มีความโรแมนติก แต่สุดท้ายขึ้นอยู่กับการตัดสินใจที่ชัดเจนว่าหัวใจของคุณต้องการอะไรจริงๆ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พิมพ์ตัวอวยพรตัวเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีที่สุด